แน่นอนในช่วงนี้ในช่วงฤดูฝนของทางภาคใต้นะคะใครที่จะไปท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอย่างน้ำตกเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะอาจจะมีน้ำป่าไหลหลากได้ก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของ
ครับ อืม
อากาศแล้วนะคะก็เมื่อไปท่องเที่ยวแล้วก็ต้องมีการ ปฏิบัติตามนะคะทางเจ้าหน้าที่ของทางอุทยานด้วยนะคะเพื่อป้องกันนะคะการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ครับ
อย่างเช่นที่ผ่านมานะคะก็เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องกลางป่าลึกนะคะบนภูเขาบรรทัดค่ะเขตรอยต่อจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดตรังนะคะทำให้น้ำป่าไหลหลากลงสู่น้ำตกต่างๆในเขตอำเภอกงหราเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังค่ะหากฝนไม่หยุดตกนะคะก็จะได้แจ้งให้ประชาชนริมคลองนั้นเตรียมรับมือค่ะ เมื่อเย็นวานนี้นะคะได้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องกลางป่าลึกนะคะบนเขาบรรทัดเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดตรังบนยอดเขาแหล่งท่องเที่ยวเขาเจ็ดยอดเขาล่อนใหญ่และเขาล่อนป่าพรุ่ง เกิด ปริมาณน้ำนะคะสะสมเป็นจำนวนมากค่ะไหลหลากลงสู่น้ำตกไพรวันน้ำตกมโนราน้ำตกนกรำน้ำตกนานสูงน้ำตกปากรางในพื้นที่ของอำเภอกงหราและน้ำตกโตนแพรทองอำเภอศรีนครินทร์ค่ะโดยปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นและก็มีสีแดงขุ่นไหลเชี่ยวเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะหน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกไพรวันและน้ำตกโตนแพรทองได้เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงเพราะเกรงว่าหากฝนไม่หยุดตกจะได้แจ้งให้ประชาชนที่อยู่ริมคลองเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ค่ะ
ขณะที่หมู่บ้านบริเวณเชิงเขาในพื้นที่อำเภอกงหราอำเภอศรีนครินทร์ก็มีฝนโปรยปลายตกลงมานะครับและก็น้ำป่าจากเทือกเขาก็ได้ไหลลงสู่น้ำตกอย่างแรงเลยเสียงดังไปทั่วบริเวณคาดว่าจะมีมวลน้ำไหลหลากลงสู่น้ำตกต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ